ไปแลกกันอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองท่าข้ามเป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดีพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หกเนื่องในวันครบรอบหนึ่งร้อยเก้าปีการพระราชทานนามสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ
และช่วงช่วงเช้าเรียกว่านะคะนางวสุประดิษฐ์พรนายกเทศมนตรีเมืองท่าข้ามเป็นประธานในพิธีวางพานภูมิถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันครบรอบหนึ่งร้อยเก้าปีการพระราชทานนามสุราษฎร์ธานีโดยมีบุคลากรในสังกัดเทศบาลตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆในพื้นที่และกลุ่มพลังมวลชนเข้าร่วมพิธีค่ะ
ครับในการนี้นะครับภายหลังจากหน่วยงานต่างๆได้วางผ่านผมดอกไม้และก็ตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนพุนพินพิทยาคมได้อ่านบทอาเซียรวัตนะครับนายกเทศมนตรีจึงได้วางผ่านผมดอกไม้จุดตุดเตรียมเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หกพร้อมทั้งกล่าวสดุดีมหาพระมหากรุณาธิคุณนะครับแล้วจึงเป็นการบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสรรเสริญเสื้อป้าตามลำดับโดยพิธีดังกล่าวจัดขึ้นนะครับบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หกโรงพยาบาลสวนสรานรมอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ทางนี้ในอดีตนะครับพื้นที่บริเวณภายในโรงพยาบาลสวนสรานรมแห่งนี้ถือเป็นจุดกำเนิดนาพระราชทานสุราษฎร์ธานีซึ่งรัชกาลที่หกได้พระราชทานไว้เมื่อวันพระฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ครั้งเสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑล ภาคใต้นะครับจบจนกระทั่งปัจจุบันสุราษฎร์ธานีได้ใช้ชื่อเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ยอย่างภาคภูมิใจมาเป็นเวลาหนึ่งร้อยเก้าปีแล้วครับ
อืมค่ะ